สวัสดีครับพบกันอีกนะครับกับช่อง อีซูซุเมโทรโซเชียลกับบอลที่ปรึกษาการขายจากบริษัทอีซูซุเมโทรงามวงวานนะครับแล้ววันนี้นะครับบอลก็จะพาทุกลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมกับเจ้ารถรุ่นนี้เลยนะครับ Mu X หนึ่งจุดเก้า Active ปี เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับสำหรับรถราคารุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทในราคาสีขาวมุกนะครับรุ่นนี้จะมีด้วยกันสองสีนะครับจะมีสีบรอนซ์เงินโบฮีเมียนและสีขาวมุกที่ลูกค้าเห็นนั่นเองนะฮะ สำหรับเจ้า สีเงินเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับแต่เรามารับชมกันนะครับว่ารถรุ่นนี้สายคลีนแบบนี้นะครับมีอะไรมาจากโรงงานบ้างแล้วมีอะไรมาจากเซลล์บ้างครับใช่แล้วครับ ครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับอ่าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็เป็นไฟหลอด แอล อี ดี นั่นเองนะครับนะให้ความสว่างในตอนกลางวันและความคมชัดในตอนในตอนกลางคืนนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำเป็น no black นะครับตัดลงมาเป็นอ่าตัวนี้กระจังหน้าจะออกเป็นรังผึ้งนะครับสำหรับเจ้า Mu X หนึ่งจุดเก้า Active กระจังหน้าเป็นสีดำนั่นเองนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับลูกค้าถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะไม่มีไฟตัดหมอกแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากติดตั้งหรือว่าอยาก อัปเกรดส่วนไหนเสริมเนี่ยก็สามารถแจ้งบอลได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูล้อแม็กกันเลยครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับจับคู่กับยางดันลอปนะครับ สเปคจากโรงงานเลยนะครับผมกระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำด้านตัดกับสีขาวมุกให้ความโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามไปอีกแบบนึงนะข้างหลังหลอดไฟไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็สวยงามนะครับตอนกลางคืนนะครับให้ความคมชัดเช่นกันนะส่วน กระโปรงหลังเป็นแมนนวลนะครับรุ่นนี้เริ่มต้นเป็นแมนนวลเขายังให้เป็นแมนนวลมาอยู่เลยนะ นะครับนี่ในเป็นแมนนวลก็ให้ความทนทานนะครับ ปิดเงียบนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ส่วนภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะกำมะหยี่มาจากโรงงานนั่นเองนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้ใช้สำหรับปรับเปลี่ยนเสียงนะครับ แล้วก็รับโทรศัพท์นะครับผมหน้าจอเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับสามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ แอร์ก็ยังเป็นระบบ manual อยู่สำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ นะฮะส่วนตัวเกียร์เนี่ยคล้ายๆกันกับตัวท็อปและรองท็อปนะครับตัวนี้มีระบบ Revotonic สามารถปรับ ใช้สำหรับเร่งแซงหรือว่าเป็นเกียร์ manual ได้นะฮะ มีระบบ Anti Stop นะครับไว้สำหรับประหยัดน้ำมันลดโลกร้อนนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ถัดมาตัวนี้ก็เป็นระบบ ที ซี เอส นะครับการลื่นไถลแล้วก็ระบบทางลาดชันทางลงนั่นเองนะฮะถัดมาตรงนี้ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาให้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีออโต้โฮให้ด้วยนะฮะก็ ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะกักออปชันอะไรใดๆก็ ให้มาแล้วนะฮะ เบาะแถวสองก็ยังให้ความกว้างนะครับนั่งสบายเห็นไหมหัวเข่าไม่ติด สามารถปรับเอนนอนได้ยี่สิบสององศา แล้วก็ยังมีพนักพิงข้างหลังให้ด้วยนะครับนะ นอนสบายนะครับ วิธีการพับเบาะ ปึ๊บ นี่ครับเวลาขึ้นแถวสามแต่วันจะเปิดให้ดูนะครับว่า แถวสามสำหรับบอลเนี่ยตัวใหญ่ๆอ้วนๆเนี่ย นั่งแล้วมันจะติดไหม แต่ให้ดูแต่ให้ดู เนี่ยเห็นหัวเข่านะครับ แถวสามก็ยังสามารถปรับเอนได้ยี่สิบสององศากันปึ๊บเห็นนะฮะ ประหยัดเนื้อที่สำหรับเด็กๆนี่นั่งได้สบายเลยครับนะ โอเคครับ ครับที่รีวิววันนั้นเองก็คือเป็นรถครอบครัวนะครับของ อีซูซุ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active เป็นตัวเริ่มต้นนะครับราคาเน้นย้ำอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทสำหรับสีขาวมุกนั่นเองนะครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้เดี๋ยวบอลจะฝากไว้ให้นะครับว่าดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนหรือว่าลูกค้าท่านไหนเนี่ยอยากจะจัดทรงใส่ล้อแม็ก ใส่เบาะหนัง ใส่สเกิร์ตทัก inbox กันเข้ามาหรือโทรกันเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สามเก้าหก หกเก้าสามเก้า นะครับเดี๋ยวบอลจะฝากลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้กับช่องทาง อีซูซุเมโทรโซเชียลลองทักกันเข้ามาเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ